ร้าน HP Superbike นะครับเพชรเกษม 81 หนองแขมนะครับ ร้านอยู่ติดถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือนะครับผม มาดูนะครับ Honda CBR 650F ปี 2016 นะครับ คันนี้เป็นโครงแดง Limited นะครับ ไฮไลท์ของคันนี้คือมีการเอาไฟหน้าของปี 17 กับ 18 มาแปลงใส่นะครับผม ออกมาลงตัวนะครับ สวยโฉบเฉี่ยวนะครับ เป็น LED นะครับผม เลขไมล์ 39,000 นะครับ มาพร้อมท่อ burnout นะครับ ไทเทนะครับ สวยโฉบเฉี่ยวนะครับ ได้ feel อารมณ์โฉมใหม่ผสมโฉมเก่านะครับผม ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ แต่ได้ความหล่อไปแทนนะครับ สนใจสอบถามได้เลยครับโครงแดงหายากแล้วนะครับผม